ความเชื่อเรื่องหยกมีมาหลายพันปีแล้วครับ และพบในประเทศทุกๆประเทศ เช่น ชาวจีนเชื่อว่าหยกเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคล นำความโชคดีมาสู่ผู้ครอบครอง และช่วยขจัดภัยอันตรายต่างๆ ชาวจีนจึงนิยมนำหยกไว้ที่บ้าน ทำเครื่องแขวน ห้อยติดไว้กับเสื้อผ้า ชาวจีนผูกพันกับหยกมาตั้งแต่โบราณครับ ถือว่าเป็นรัตนชาติทรงคุณค่า เป็นของกำนัล เป็นเครื่องบรรณาการ แสดงยศถาบรรดาศักดิ์ และเครื่องบวงสรวง สื่อถึงรักแท้ คุณธรรม และมิตรภาพครับ และสำหรับหยกพิเศษชิ้นนี้ แกะสลักอย่างงดงามครับ และเราได้ดีไซน์ให้เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวโดยไม่ซ้ำใครเลยครับ